ไปครับลูกค้าครับ วันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นให้หนักให้เต็มเอาให้สุด วันนี้ไม่สุดไม่ต้องหยุดนะฮะกระบะ4ประตูผ่อนเดือนละ 1,000 บาท เอาไง พี่เอาไหมถ้าเอากลับมาพี่ครับ กลับมาดูรถผมก่อนฮะรถผมนี่ถ้าเกิดใครถูกใจพิมพ์ถูกใจใครชอบพิมพ์ชอบใครอยากได้ พิมพ์อยากได้ ใครซื้อพิมพ์ซื้อใครจองพิมพ์จองใครเอาพิมพ์อะไรพี่อยากพิมพ์อะไรพี่พิมพ์แล้วกัน คุยกับผมกันหน่อย พี่ครับดู4ประตู ตัวสูง 2.4 GLX CNG โรงงานเครื่องเบนซิน วันนี้ผมใจพี่ผ่อนเดือนละพัน เอาไงอะดูรอบคันพี่ครับเก็บงานให้หมดแล้ว CNG โรงงานปี 2012 รถโคตรใหม่ไม่ใช่ปี 0506 นะครับ 2012 นี่แคลรี่บอยมี ที่ครอบถัง CNG มาให้จากโรงงาน liner เดิมๆ 10 กว่าปี สภาพแบบนี้ โอ้ยเหนื่อยจังมาต่อลูกค้าครับ เสียงผมแหบแล้วนะ ดู พี่ดู ให้รถมันฉายบ้างบางทีผมพูดเยอะลูกค้าจะไม่เชื่อ พี่ดูรถผมเด็ผ่อนเดือนละพัน ให้เลย ให้เดือนละพัน ใครอยากได้สอย ใครอยากได้จัด ให้ภาพมันฟ้องว่าสวยขนาดไหน โอเคไหมชัดไหมชัดไหม ผมบอกเลยนะ เราต้องห่างกันได้แล้วรถคันนี้ รถคันนี้ต้องไปจากผมได้แล้ว รักผมเหลือเกิน หยุดละหยุดหยุดรักผมได้แล้ว <laughs> ลมมันตีครับพูดแล้วลมมันตี ลูกค้า ไททันคันนี้ ผมบอกเลยว่า ผมจะขายให้ถูกที่สุด ผมบอกเลยผมจะให้ลูกค้าผ่อนที่ถูกที่สุด เอาให้สุดทุกอย่างทั้งโลกใบนี้ นี่นี่กล้องกล้องนี่ ไททันปี 2012 349,000 บาท เอาส่วนลดไป100,000เหลือ 249,000 บาท 249,000 บาทจริงๆผ่อนต่อเดือนละ4,000 บาท ผมให้ลูกค้าผ่อนเดือนละพัน6เดือน ลูกค้าท่านใดสนใจ ฮัลโหล 086 46 ตัวแล้วก็ 7 หรือทักมาบ้านเขียว @WOR168 คุยกัน ผมรอขายอยู่ ซื้อให้ทัน ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม